ดีนะครับเหล่าผู้การถั่วซิ่งนักซิ่งทั้งหลายนะครับผมวันนี้เราก็จะอยู่กับ Dmind Azur lane TOP10 ที่เป็น คลิปสุดท้ายแล้วนะครับของซีรีส์นี้นะเพราะว่าหมดแล้วนะครับเราจะทำถึงแค่นี้นะคลิปนี้จะรวม Battleship Battle Cruiser แล้วก็ Aviation Battleship เข้าไปเลยนะครับ3คลาสนี้จะอยู่ด้วยกันนะครับมาดูกันว่าสี่ลำดับในคลิปนี้จะมีเรือลำไหนบ้างนะจะคุ้นหน้าหรือแปลกหน้าตรงไหนไปตามชมกันดีกว่าไป นะครับลำแรกที่เราจะมาพูดถึงกันวันนี้นะครับก็คือ Rodney Meta Rodney Meta เนี่ยใช้สนุกนะครับสนุกตรงไหนคือมันลกจอดีนะครับตัวนางนะครับข้อ skill หนึ่งนางจะเรียก summon ออกมาและ summon พวกเนี้ย มันจะมี stat เท่ากับ stat บางส่วนนะครับของตัว Rodney Meta แล้วก็จะเพิ่ม stat ตรงนี้ได้ด้วยตามเลเวลของ skill นะครับและประเด็นคืออะไรไอ้พวกเนี้ยมันยิงกระสุนชุดพิเศษได้ด้วยนะทุกๆ12วิเนี่ยไอ้รถนี่จิ๋วเนี่ยรถนี่จิ๋วเรียกรถนี่จิ๋วแล้วกันนะครับมันจะยิง barrage พิเศษได้ด้วยนะซึ่งมันก็ตลกดีนะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับตัวเองจะเพิ่มค่า firepower anti-air reload 15% นะครับเมื่อ Phantom ลำใดลำหนึ่ง Phantom ก็คือรถนี่จิ๋วนะเมื่อรถนี่จิ๋วจมเนี่ยตัวเองจะ deal damage แรงขึ้น 8% สูงสุด2 stack นะครับเพราะว่ามันเรียกรถนี่จิ๋วออกมา2ตัวนะครับ ก็เท่ากับว่าตัวเองเนี่ยจะ deal damage ได้แรงขึ้นสูงสุดเนี่ย 16% เลย แล้วก็ skill ที่3นะครับเมื่อตัวเองยิงปืนหลักมีโอกาส 80% ที่จะยิงกระสุนชุดพิเศษออกไปนะครับแล้วก็ถ้าตัวรถนี่จิ๋วจมนะครับมันก็จะ heal ตัวเองนะครับ 5% heal ตัวรถนี่ Meta นะ 5% นะครับ แล้วประเด็นมันมี2ตัวก็เท่ากับว่า heal ได้เต็มที่สูงสุดเนี่ยคือ 10% นะครับเล่นสนุกดีนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะ ก็ใครยังไม่เคยลองก็ลองชิมดูนะรถนี่ Meta ก็อร่อยนะ ต่อไปนะครับ Queen Elizabeth Meta ลำนี้เล่นสนุกถ้าคุณเป็นคนที่เล่น meta แบบว่า meta ล้วนเลยอะลำนี้สนุกอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนางนะจะเพิ่มค่า firepower anti-air หลบหลีกของตัวเอง 15% เลยนะครับแล้วก็ เมื่อเรือลำนี้ยิงปืนหลักมีโอกาส 100% ที่จะยิงกระสุนชุดพิเศษออกไปนะครับศัตรูนะครับที่โดนกระสุนนี้จะถูก mark โดยเรือ meta ที่เป็น Battleship และ Battle Cruiser นะครับผมรวมถึงเรืออังกฤษด้วยนะครับก็คือเป็นการชี้เป้าหรือว่าเอาตัวนี้ก่อนอะไรประมาณนั้นนะ อีกส่วนหนึ่งนะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้ขึ้นจะเพิ่มค่า reload และค่าความแม่นยำของตัวเอง 8% ต่อเรือ meta ในกองสูงสุด3 stack นะครับแล้วก็เรือ meta เนี่ยจะลด damage ที่ตัวเองได้รับลง 10% นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเมื่อ HP ของตัวเองนะครับต่ำกว่า 50 เปอร์ หนึ่งครั้งต่อหนึ่งการต่อสู้จะเพิ่มประสิทธิภาพปืนรองของตัวเอง 50% นะครับจนกว่าจะจบการต่อสู้เลยนะครับอีกส่วนหนึ่งเมื่อตัวเองเนี่ยยิงปืนหลักนะครับมันจะลดเลือด 3% max HP สูงสุดของตัวเองนะครับแล้วก็จะยิงกระสุนชุดพิเศษออกไปนะ3วินาทีนะครับหลังจากที่กระสุนชุดพิเศษชุดนี้ออกไปนะครับเรือลำนี้เนี่ยจะสุ่ม buff ไปให้ meta แบบสุ่มในกองเรานะครับก็จะเพิ่ม deal damage 8% ให้กับเรือลำนั้นหากตัวเองเป็นเรือธงเรือลำใดก็ตามในกองเรือของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับ buff นี้ทั้งหมดนะครับเพราะปกติเนี่ยมันจะเล็งแค่เรือ meta เท่านั้นนะแต่ว่าถ้า Queen Elizabeth Meta เป็นเรือธง buff ตรงนี้มันจะสุ่มไปลงเรืออันไหนก็ได้นะครับคือไม่ต้องเป็น faction ของ meta มันก็ได้นะ มี barrage พิเศษ2อันมีเพิ่ม stat อะไรพวกนี้มีลด damage ให้เรือ meta ด้วย ก็สนุกดีสนุกดีนะ แนะนำลำถัดมานะครับยามาชิโรเมตาลำนี้ที่ผมเอาใช้บ่อยก็คือมันจะเป็นเรือที่ฟาร์มแบบ ฟาร์มแบบไม่สนใจเลยเพราะอะไรคือทุกๆ 15 วินะครับ นางจะยิงกระสุนชุดพิเศษออกไปนะครับ ถ้าตัวเองใช้กระสุนชุดพิเศษนี้นะครับ ตอน HP มากกว่า 20 เปอร์ มันจะลด HP ตัวเอง 178 หน่วยนะครับ แล้วก็จะทำให้กระสุนชุดพิเศษตรงนี้มันแรงขึ้นนะ อีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้คือข้อหลักเลยที่เราใช้บ่อยก็คือตัวเองเนี่ยจะไม่สน debuff กระสุนหมดในระหว่างการต่อสู้ debuff กระสุนหมดคืออะไรคือ ถ้ากระสุนคุณหมดตอนลงด่านนะมันจะลด ค่า offensive ทั้งหมดของคุณเลยอะ แบบพวก damage ปืนหลักอะโดนแน่ๆนะครับ พวก damage firepower อะไรพวกนี้มันลดไปเลย 50 เปอร์นะ แต่ว่าตัวเองเนี่ยจะไม่สนนะครับ ต่อให้กระสุนมันเหลือศูนย์ไปแล้วเนี่ย มันก็ยังจะ deal damage เท่ากับตอนไม่มี buff กระสุนอยู่ดีนะครับ แต่แค่จะไม่โดน debuff กระสุนนะการยิงปืนหลัก 3 ครั้งแรกของตัวเองเนี่ย จะลดค่าการ reload ลงไปเลยนะครับ 50%และการยิงรอบที่ 1 กับรอบที่ 2 เนี่ย ตัวเองจะ deal damage นะครับ ตามลำดับก็คือรอบที่1เนี่ยจะ deal damage แค่ 60%รอบที่ 2 จะ deal 80 นะครับ ส่วนรอบที่ 3 ขึ้นไปเนี่ย จะสร้างความเสียหาย 120%เลย ก็คือ 3 ครั้งแรกนะครับ มันโหลดเร็วขึ้น 50 เปอร์รอบ 1 กับรอบ 2 เนี่ย ถ้าคุณลองคิดดีๆ เอารอบ 1 กับรอบ 2 มารวมกันก็เท่ากับว่า 100%ใช่ไหมอ่ะ คุณเอา 60 ไปรวม 80 อะ ยังไงถ้าสมมติมองดูดีๆ ยังไงมันก็คุ้ม คุ้มตรงด้านแบบว่า damage โดยรวมอะ ให้คิดถึงอุลิตอะกรณีคล้ายๆกันนะครับ เราได้ยิงทีๆเนี่ยยังไงมันก็โอเคนะ แล้วรอบที่ 3 ขึ้นไปเนี่ยเราก็จะคุ้มแล้วเพราะมันดิว120 นะครับ ลำถัดมานะครับ Star b u r g น้องเบิร์กแล้วกันนะครับ เรียกน้องเบิร์กไปก่อนแล้วกันนะชื่อมันอ่านยากนะครับ skill แรกของน้องคือ ลดการโหลดของปืนหลักชุดแรกลง 50 เปอร์นะครับ แล้วทุกๆ 20 วิมีโอกาส 70%นะที่จะยิงกระสุนชุดพิเศษออกไป อีกส่วนหนึ่งเพิ่มโอกาสการติดของกระสุนชุดพิเศษนี้ 15%ต่อเรือฝ่ายวิชาโดมิเนียนทุกลำในกองเรือของคุณยกเว้นตัวเองนะครับ ก็คือใส่ไป 2 ลำที่ไม่นับตัวเอง barrage นี้ก็จะติด 100 เปอร์นะครับ ทุกๆ 20 วินะครับ มันก็จะยิง barrage ตรงนี้ไปเลย 100 เปอร์ อีก skill หนึ่งอันนี้นี่คือข้อที่ทำให้ผมใช้น้องบ่อยก็คือเพิ่ม firepower และค่าความแม่นยำของตัวเอง 15 เปอร์นะครับ และเพิ่ม firepower anti-air ของเรือฝ่ายวิชาโดมิเนียน vanguard ของคุณ 10%ศัตรูที่ถูกปืนหลักของเรือลำนี้โจมตีนะครับ จะรับความเสียหายจากปืนใหญ่และเครื่องบินแรงขึ้น 5%จากเรือฝ่ายวิชาโดมิเนียนของคุณเป็นเวลา 6 วิก็คือ โมกาดอร์นะครับ หลักๆ คือเอาไปเล่นกับโมกาดอร์นะ มันจะแรงขึ้นไปอีกนะ เพิ่ม firepower ให้แล้ว 10 เปอร์นะครับ แถมโดน damage แรงขึ้นอีก 5 เปอร์อะไรพวกนี้เพราะว่าเรือ buff ของฝรั่งเศสตอนแรกที่ออกมามันมีริชลิวริชลิวเนี่ยมัน buff ลด damage ให้กับโดมิเนียนนะครับ buff damage ให้ไอริสแต่ผมอยากได้ damage ผมไม่ได้อยากได้ลด damage ไงน้องเบิร์กเนี่ยก็จะมาทำตรงหน้าที่ตรงนั้นแทนให้นะ ผมชอบ buff damage มากกว่านะถัดมานะครับน้องเคลผมเรียกเคลแล้วกันนะชื่อน้องมันอ่านยากครับหรือฝรั่งเศสมันอ่านชื่อยากนะขออภัยนะครับเรียกน้องเคลน้องเคลนะครับจะเพิ่มค่าความแม่นยำของตัวเอง 12%นะครับเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้น ต่อเรือวิชาโดมิเนียนแต่ละลำในกองของตัวเองนะครับ เพิ่ม firepower และ anti-air ของเรือลำนี้ 5% นะครับ ไม่มี cap นะ ก็เท่ากับว่ามันเพิ่มได้เต็มๆ เอาจริงๆ มันก็ควรจะ 30 นะ เพราะว่าในตัว skill มันไม่ได้เขียนว่าออเดอร์นะครับ ถ้ามันใช้คำว่าออเดอร์เนี่ย มันแสดงว่ามันเอาแค่ลำอื่น ก็คือ 25 ใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันไม่มีคำแบบนั้นนะครับ ก็คิดว่าอาจจะเป็น 30 นะ แล้วก็เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ ถ้ามีเรือวิชาโดมิเนียนอยู่ใน vanguard ของคุณนะ เพิ่ม reload ให้กับตัวเองอีก 10%ด้วย สนุกดีนะครับ เพราะว่ามันเพิ่ม stat แบบปีศาจร้ายมากเลยนะ อันนี้ก็คือแบบ ถ้าแบบเราไม่อยากเล่นลิชลิวอะอะไรประมาณนั้นผมก็จะเล่นน้องเคลน้องเบิร์กไปนะครับ ใส่ไปคู่กันอย่างนี้นะ อีกลำหนึ่งข้างๆก็จะเป็นจอฟฟี่นะครับ จะเป็นจอฟฟี่ไอ CV ของฝรั่งเศสนะก็สนุกดีหรือว่าจะเอาลิชลิวมาแปะอีกลำหนึ่งก็ได้ หรือจะเป็นช่องบาทก็ได้นะสล็อตว่างๆอีกสล็อตหนึ่งมีเยอะครับ เล่นกับใครได้หลายลำนะ เพราะว่าเรือมัน buff stat กันเก่งมากนะส่วนที่ลำถัดมาเอาศาสตร์โอ้โหอันนี้ skill bible มาก ขอไม่อ่านนะ skill ขอไม่อ่านขอพูดคร่าวๆนะ เมื่อตัวเองยิงปืนหลักนะครับ น้องจะสุ่มแปะ debuff ใส่ศัตรูนะครับ buff นี้มันทำอะไรได้ debuff นี้นะครับจะทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้น 12%นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งมันจะมียิง barrage พิเศษเอาไว้ด้วยนะครับ ที่จะทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ย ติดไฟไหม้พิเศษนาน 30 วิครึ่งนาทีครับ อยู่ไปเถอะ แบบตัวไหม้ไปแล้ว เพิ่ม firepower ให้ตัวเอง 15 เปอร์เมื่อตัวเองโจมตีด้วยปืนรองนะครับ หรือมีเรือฝ่ายริว่าหรือฝ่ายโดมิเนียน vanguard ในกองเรือของคุณโจมตีศัตรูด้วยปืนหลักนะครับ ก็จะเก็บสะสมแต้มนะครับ Divine Section 1 แต้ม เมื่อครบ 12 แต้มนะครับ ก็จะไปปรับปรุงผลของ Holy Judgment Holy Judgment ก็คือ buff ใน skill หนึ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะก็คือความเสียหายนะครับที่ได้รับเพิ่มขึ้นเนี่ย จากตอนแรกนะครับที่มันจะอยู่ 10 วิใช่ไหมดิวโดน deal damage แรงขึ้น 12%เนี่ยปกติมันจะอยู่ 10 วิ แต่ถ้าแต้มตรงนี้มันเต็มนะครับ มันจะอยู่จนกว่าจะจบการ battle เลย ซึ่งโกงมากถ้าไปเล่นกับบอสโกงมาก มี preload มีปืนหลัก 3 แท่นมี deal damage แรงขึ้น 12 เปอร์นะครับ อะไรพวกนี้มันเป็นประโยชน์ต่อทีมมาก ๆ อยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นมันก็เลยใช้ได้ และ stat กับ efficiency ของเรือรุ้งอะนะมันคีโมนะครับลำถัดมานะครับนอร์ทแคโรไลนาลำนี้แนะนำใครที่แบบว่าไม่มีเรือเอาไปต่อต้านอากาศยานเลยนะนอร์ทแคโรไลนาเนี่ยเป็นเรือกองหลังที่ต่อต้านอากาศยานได้ดีมากๆนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันก็ดีในระดับหนึ่งนะ แต่พอได้ augment มาอันนี้เก่งมาก ตัวนางนะครับได้ augment มาปรับ skill ก็คือ ลดความเสียหายที่ได้รับนะครับ จากเครื่องบินลง 15%ให้กองเรือหลักนะ แล้วก็เมื่อกองเรือหลักของคุณนะครับโจมตีด้วยปืนต่อต้านอากาศยานระยะไกลคืออะไรมันคือปืน anti-air ที่มัน craft ใน Gear Lab นะที่มันจะมีวงแดงๆขึ้นนะครับอันนั้นเกียร์พวกนั้นนะ เรือทุกลำในกองหน้าของคุณนะครับจะฮิว 5%ของ HP สูงสุด และเรือและตัวของนอร์ทแคโรไลนาเองเนี่ยจะยิง barrage พิเศษสวนออกไปด้วยนะครับ cooldown แค่ 10 วิเท่านั้นเอง ทุกๆ 10 วิจะ heal 5 เปอร์แล้วก็จะยิง barrage พิเศษได้ด้วย อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือจะเพิ่มค่า firepower ของตัวเองนะครับ 30% ของค่า anti-air อันนี้ก็แรงนะครับ เพราะว่า firepower ของนอร์ทแคโรไลนาเนี่ยมันก็ไม่ได้น้อยนะ 420 กว่า แล้ว anti-air นะครับ ที่เวล 125 400 ไม่รวมเกียร์นะครับ เพิ่ม firepower 30% ของ anti-air เนี่ย โอ้โห มันแทบจะเพิ่ม firepower ใช้คำว่าเพิ่ม firepower ตรงๆ 30%ยังได้เลยนะครับ เพราะว่า firepower กับค่า anti-air ของนอร์ทแคโรไลนาเนี่ยแทบไม่ห่างกันเลยนะ มันก็จะเป็นเรือที่โคตรมันนะครับ ตั้งแต่ได้ augment มาก็คือเล่นโคตรมันนะ อันนี้แนะนำมาอันดับที่ 3 ของเรานะโซยุต Soviet Enjoyer นะครับ ไม่มีพลาดอยู่แล้วนะ และลำนี้ขี้โกงมาก ลำนี้ก็ขี้โกง ปืนหลัก 150 มี 3 แท่น firepower 458 แค่นี้ก็ broke แล้วนะครับ stat แบบปีศาจของ battleship แล้ว มาดู skill skill บอกว่า เมื่อตัวเองโหลดปืนเสร็จนะครับ มีโอกาส 100%ที่จะยิงกระสุนชุดพิเศษออกไปนะ สร้างเอฟเฟกต์นะครับ speed ศัตรูนะครับ 40%เพิ่มความเสียหายที่ได้รับ 8%นะครับ แล้วก็เมื่อโซยุตโจมตีศัตรูอัตรา critical ของตัวเอง 10% skill ต่อมานะครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้เพิ่ม firepower ตอร์ปิโดและ aviation ของเรือฝ่าย Northern Parliament 15%นะ ในขณะที่ตัวเองยังลอยอยู่นะครับ CV CVL 2 ลำในกองของคุณ ถ้ามีนะ ถ้ามี CV และ CVL 2 ลำนะครับ ค่า accuracy ของตัวเองนะครับ 10%และเพิ่ม deal damage ของ CV CVL ของคุณ 10%อันนี้ถ้าใส่ไปกับ CV 2 ลำนะครับ ถ้าหากใส่ไปกับ BB BBC หรือ BBV 2 ลำขึ้นไปนะครับ เพิ่ม crit rate reload และ crit damage ของตัวเอง 10%นะครับ ตัวโซยุตมี critical rate จากปืนหลักอยู่แล้วนะ 10%นะครับ จาก skill หนึ่งมาเพิ่มวันนี้ ถ้าไปเล่นทีม BB ล้วนก็จะได้ crit rate reload crit damage ไปอีก 10 เปอร์แต่ถ้าไปเล่นกับ CV อย่างที่ผมพูดไปคลิปที่แล้วนะครับ ผมเอาไปเล่นกับชาคาลอฟใช่ไหมผมเล่นกับไดฮิมอฟ เท่ากับว่าตัวชาคาลอฟกับไดฮิมอฟจะได้ deal damage 10 เปอร์แล้วก็ค่า aviation อีก 15 เปอร์ซึ่ง 2 ลำนั้นเนี่ยมันแรงกันอยู่แล้วนะครับ พอได้ skill ตรงนี้ไปแม่งโคตรแรง อันดับที่ 2 แล้วนะครับ อันนี้ส่วนตัวเลยนะครับ อินเดียนา เฮ้ยแต่อินเดียนาใช้สนุกจริง อินเดียนาใช้สนุกจริง ถ้าใช้ไม่สนุกผมไม่มานั่งอวยนะ เพิ่มค่า firepower ของตัวเองนะครับ 15 เปอร์ เมื่อตัวเองยิงปืนหลักนะครับ ก็จะยิงกระสุนชุดพิเศษออกไปเลยนะ คือโอกาสติด 100%นะครับ เพราะว่ามันไม่เขียนเปอร์เซ็นต์ไว้นะ อันนี้ส่วนแรกนะ ส่วนที่ 2 เมื่อปืนหลักหรือกระสุนชุดพิเศษนะครับที่ยิงออกมาจาก skill 2 เดี๋ยวเราค่อยไปอ่าน skill 2นะโดนศัตรูจะสร้างผล debuff นะครับ combo มันใช้คำว่า combo นะครับ 1 แต้ม combo ติดตามแต่ละแต้มเนี่ยจะเพิ่ม damage ของปืนใหญ่ที่ได้รับจากอินเดียนานะครับ 5%สูงสุดเนี่ย 4 เปอร์ก็เท่ากับว่าศัตรูเนี่ยจะโดน damage จากปืนหลักของอินเดียนาแรงขึ้น 20%เลยนะ แล้วก็มีเพิ่ม firepower 15 เปอร์ แค่นี้ก็ดูแรงกันใช่ไหม 30 วินะครับหลังจากเริ่มการต่อสู้หรือเมื่อมีศัตรูนะครับที่ติด combo 4 stack อยู่ จะยิงกระสุนชุดพิเศษออกไปเลยนะครับ มันใช้คำว่า empowered คือน่าจะแรงกว่ากระสุนชุดพิเศษธรรมดานะครับ ก็ไอ้ barrage พิเศษตรงเนี้ยมันจะยิงอีกทุกๆ 30 วิหลังจากเปิดใช้งานครั้งแรกไปเลยนะครับ ก็คือมีเยอะมาก มีจากปืนหลัก มีจาก skill หนึ่ง โอ้โหก็ปืนหลัก 2 อันน่ะ ก็คือออกเมื่อยิงกับออกเมื่อครบเวลาเลยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเพิ่มค่า anti-air ของตัวเอง 15% และลด damage ที่ตัวเองได้รับ 15% นะครับ แล้วก็เมื่อเรือลำนี้ยิงปืนหลัก เอฟเฟกต์ต่อไปนี้จะทำงานนะครับ ก็คือ 5 วิต่อมาจะเสกโล่นะครับ โล่เนี่ยจะอยู่ 2 วิรอบๆเรือ vanguard นะ ก็จะกันกระสุนได้สูงสุด 3 นัดนะครับ แล้วก็เมื่อโล่นี้ถูกทำลายหรือเมื่อหมดเวลาไป ก็จะยิง barrage พิเศษออกไปอีกนะครับ 1.5 วินาทีหลังจากยิง barrage ตรงนี้ก็จะเสกโล่บรรทัดแรกนะครับ ที่อ่านเป็นบรรทัดแรกเนี่ยกลับมาอยู่รอบ vanguard ของคุณเหมือนเดิมนะครับ อีกส่วนหนึ่งโล่สามารถถูกวางได้สูงสุด 3 ครั้งนะจำนวนครั้งที่สามารถวางซ้ำได้จะถูก reset เมื่อเรือลำนี้ยิงปืนหลักนะครับ มี barrage พิเศษ 3 อันนะครับ แล้วก็มีโดน deal damage แรงขึ้นจากปืนหลักของตัวเอง 20 เปอร์ เพิ่ม firepower 15 เปอร์ anti-air 15 เปอร์ ลด damage ก็ 15 เปอร์ แค่นี้ก็สนุกแล้ว อินเดียนานี่เป็นเรือที่สนุกนะ ผมอยากให้ลองไปใช้กันนะครับ ทุกวันนี้ผมยังใช้แบบไม่เอาออกไปไหนเลยนะครับ มันมากนะครับ แล้วก็ ตัวอวยนะครับ ที่อันดับที่ 1 นะครับผม Retrofit มาเรียกได้ว่ากระหึ่มโลกเลยนะครับแมรี่แลนด์ Retrofit ครับ อันนี้ส่วนตัวนะครับ อันนี้ส่วนตัวมาก คือ Big Seven เนี่ยบอกตามตรงเป็นเรือที่กากหมามากครับ แต่ตั้งแต่ Retrofit มาอะไรหลาย ๆ อย่างดีขึ้นมากนะครับ firepower 440 เยอะเลย Efficiency เนี่ย 140 มี 3 แท่นแรงเลยนะครับ Efficiency 140%เนี่ยสำหรับ Battleship เนี่ยคือแรงมาก ๆ แล้ว นะครับ ได้ Retrofit มานะครับ ก็คือหลักๆก็ไปปรับ Big Seven เลยนะครับเพราะ Big Seven ตอนแรก 40 เปอร์ใช่ไหมตอนนี้ปรับไป 70 เปอร์ไปเลยนะครับ ตัวเองยิงปืนหลักมีโอกาสนะครับ 70%ที่จะยิงกระสุนชุดพิเศษออกไปนะ อันนี้ของร่าง Retrofit นะครับ ร่างปกติก็จะไปหาใช้ 40 เปอร์ เมื่อ HP ของ Battleship หรือ Battle Cruiser ในกองเรือของคุณนะครับต่ำลงกว่า 50% นะครับ ก็จะยิง Big Seven ตรงนี้ออกไปเลยนะครับ แล้วก็ลดความเสียหายที่เรือลำนั้นได้รับนะครับ 15%เป็นเวลา 10 วินาที ก็คือถ้ามี HP เลือดต่ำเมื่อไหร่อ่ะ ไอ้ตรงนี้ออกเลยนะครับ แล้วก็เรือลำนั้นเนี่ยมันจะโดน damage น้อยลง 15%เป็นเวลา 10 วินะ อีกส่วนหนึ่งนะครับ เมื่อ HP ของเรือลำนี้นะครับต่ำกว่า 70%เพิ่ม damage ของเรือลำนี้นะครับ สูงสุด 35%ขึ้นอยู่กับ HP ที่เหลืออยู่นะ ก็คือถ้ามันลดไปเนี่ย มันลดไปต่ำกว่า 70 เนี่ย มันก็โอเค มันก็ติดแล้วนะ มันก็จะติดเต็ม max ของมันแล้ว แล้วก็ skill ใหม่ที่ได้มาตอน Retrofit นะครับ เพิ่ม firepower ของตัวเอง 20 เปอร์ เมื่อกระสุนของ Battleship หรือ Battle Cruiser ในกองเรือของคุณโจมตีศัตรูนะครับ เพิ่มค่า Potency ให้ตัวเอง 12%เป็นเวลา 6 วิ และยิงกระสุนชุดพิเศษออกไปอีกนะครับ cooldown 20 วิ แล้วไอ้ barrage ตรงนี้แรงนะครับ Final Ball ตรงนี้แรงมาก ใช้คำว่าแรงมากเลยแล้วกัน เพราะมันไม่ได้ยิงกว้างอะไรหรอกนะครับ แต่ว่ามันโอ้โห damage ก้อนหนึ่งมันเวอร์มากเลยนะ Dmind azurlane TOP10 นะครับซีรีส์ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของซีรีส์แล้วนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งรายการนี้นะครับสร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้แลกเปลี่ยนเรือในคลังที่ใช้กันนะ ไม่ได้มาแลกเปลี่ยนเรือที่มันเก่งหรือขี้โกงอะไรนะครับผมเอาแค่เรือที่ผมใช้บ่อยเท่านั้นนะจะมาออกในซีรีส์พวกนี้นะครับ ถามว่าเฮ้ยพี่เรือลำเก่งๆลำอื่นไปไหนหมดอ๋อผมใช้บ่อยจนอยากไปลองใช้ลำอื่นบ้างแล้วเลยนะเอาไปเล่นแบบสนุกๆนะครับเรือทั้งหมดที่ผมพูดมานะแต่บางลำก็ไปใช้ hard content end game ได้นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้เล่นแบบสนุกสนุกในอีเวนต์บ้างใน main campaign ที่มันไม่ไกลไม่สูงไปบ้างนะครับนะก็เอาไปเล่นสนุกสนุกกันนะครับอ่ะนะครับผมสำหรับซีรีส์ Dmind Azur lane TOP10 ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ซีรีส์หน้านะครับว่าจะเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับอะไรนะครับขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึงตอนสุดท้ายนะไว้เจอกันใหม่ซีรีส์หน้าครับสำหรับวันนี้ Destiny mind ก็ขอตัวครับไว้เจอกัน